ใครก็จอดอย่างเดียวเลย หมาเอวว่า เราจะเป็นสายจอด เราไม่ค่อยใส่แว่นนะเราไม่ค่อยใส่ตั้งแต่เราทำ YouTube มาเนี่ยเราก็ไม่ได้ใส่แว่น และไม่ได้แว่นเยอะ วันหนึ่งเราไปถึงยี่สิบบ้านด้วยไป แต่ถามว่ารัฐมีดวงตาเยอะไหมแล้วก็ดูมีดวงตาจากพี่ยูแหละ พี่ยูเขาเห็นเราเอ้ย เราไม่ต้องแว้นเยอะหรอก เดี๋ยวเขาก็ส่งดวงตาเรามาให้เราเองพี่แอพี่แอก็ไม่ต้องแว้นเยอะหรอกวันวันหนึ่งอะ ไปส่งใจพี่ๆเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยว จอดไปเลยเดี๋ยวเขาก็มาส่งใจเดี๋ยว ระบบเขาก็ส่ง นี่คือรีดแล้วรีดเสร็จแล้ว จากที่ผ้า ไอ้ยศไอ้ไอ้ยศไอ้ยศไปส่งใจพี่ๆเพื่อนๆได้ไม่ต้องเฝ้าน้องเด้อ ไปเลยไปเลย น้องรีดผ้าก่อนแป๊บหนึ่ง ไอ้ยศไม่ต้องไอ้ยศไม่ต้องไอ้นี่ ทุกคนไม่ต้องฟังค่ะเด้อ เราอะ ทำไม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 น้องรัน้องรัใส่ชอบเอาเสื้อสีสีสีฉุดฉุด สีฉุดฉุด กิน กินนี่ไปด้วย มันแข็ง รีดผ้าด้วย ทำไมทำไมถึงแบบใส่เสื้อแบบสีสดๆเพราะเราเราเป็นคนผิวขาวจ้ะ ถ้าเกิดว่าผิวผิวขาวเนี่ยต้องใส่เสื้อสีสดๆ เขาจะได้ตัดผิว ต้องรีดผ้าอีก กว่ากว่าไอ้โกโก้มันจะแข็งดูที่โกโก้มันแข็งมากเลย อันนี้กาแฟยังละลายนะ โกโก้นี่แบบ อันนี้คือทาร์ตไข่ โอ้ พี่พี่เพื่อนๆเห็นปะ แป๊บนึง นี่คือรีดผ้าน จะพากันเฝ้าเด้อ โอเคครับน้องรัดโอเคค่ะไอยศ ไอยศไม่ต้องเฝ้าน้องเด้อ ไอยศไอยศไปส่งกำลังใจพี่พี่เพื่อนๆวันนี้ไอยศหยุดไอยศไปทำงานบ้านเราไอยศก็ไปส่งกำลังใจเพื่อนๆพี่พี่ ต้องเฝ้าน้องดอกบนย่าเดี๋ยวน้องอ่ะ ไปส่งกำลังใจเพื่อนๆพี่ๆได้เลย รีดผ้านี่เราก็ต้อง อันนี้ก่อนด้วย อันนี้ไม่บ้าของจริงนะคะพี่ๆเพื่อนๆเราไม่ต้องเราไม่ได้สร้างภาพเด้พ่อน้องบอลบอกโอเคพ่อบอลบ๊ายบายอย่าเฝ้าคอยเด้อ เจ้าไปส่งใจพี่ๆเพื่อนๆโลด ค่อยบนยาก ค่อยจะค่อยจะตั้งทิ้งไว้นั่นแหละ ใครผ่านไปผ่านมาก็ กดไลค์ชม กดไลค์ แล้วค่อยจะเอาเจ็ดสิบไลค์แล้วค่อยสิลงแหละ ใครอยากให้ค่อยลงค่อยก็ก็ให้ค่อยกดกดเจ็ดสิบไลค์แล้วก็ค่อยจะลง ถ้าไม่ได้เจ็ดสิบไลค์ค่อยจะไม่ลง <laughs> เขาจะรีดผ้า ดิ้ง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 รีดผ้าไปเต้นไปด้วย ดิ้ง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  ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอเคค่ะพ่อบอล ขอบคุณหลายๆเด้อ